โครงการตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้จังหวัดนครปฐม ดำเนินการมีจำนวนทั้งสิ้น 8 แห่งมียอดรายได้สะสม 2,070,482 บาท จังหวัดส่งเสริมการจัดกิจกรรมตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้จำนวน 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 ดำเนินการในวันที่ 9 ถึง 10 พฤษภาคม 2558 ณ ตลาดน้ำลำพญา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม นายชาติชายอุทัยพันธ์ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน มีเกษตรกรเข้าร่วมทั้งสิ้น 35 ราย ผู้ประกอบการโอท็อป 20 ราย รวมทั้งสิ้น 55 ราย ยอดการจำหน่ายทั้งสิ้น 863,951 บาท ในงานมีกิจกรรมมีการฝึกสอนเชือกเทียนถัก ครอบแกล้วจากวัสดุผสม ครั้งที่ 2 ดำเนินการในวันที่ 20 ถึง 21 มิถุนายน 2558 ณ ถนนคนเดินโรงเรียนเทศบาล 1 วัดพระงาม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม นายกำธร ตุ้งสวัสดิ์ ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน มีเกษตรกรเข้าร่วมทั้งสิ้น 5 ราย ผู้ประกอบการโอท็อปทั้งสิ้น 30 ราย ยอดการจำหน่าย 18,809 บาท ในกิจกรรมมีการฝึกสอนเรื่องการเขียนลายเบญจรงค์และของชำร่วยจากผ้าขนหนู การแสดงชุดโปงลางจากโรงเรียนวัดลำเหย อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม